สวัสดีครับผม มาตามฮานอยงวดประจำวันที่หกนะครับ นอยปกตินะครับ อย่างเดียวนะครับผม นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าไปหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดล่างเนาะ หนึ่งเจ็ดล่าง เล่นแบบมีสตินะครับหวยมีเข้ามีออกนะครับผม นี่นะครับที่ทำไว้นะ ชัดไหมครับ นอยปกตินะครับนอยอย่างเดียวนะครับ ปกตินะครับผม นอยปกตินะ ชุดนี้ก็จะเป็นเน้นล่างนะครับผม จะเล่นบนก็ได้นะครับ บนล่างนะ นะครับ ชุดนี้ใครจะตัดเล่นก็ได้นะครับ ลองดูนะครับผม ก็จะมีตัวฟันให้นะครับ ตัว ตัวฟันนะครับ หกแปดหกเก้านะครับ แปดหกเก้า สองสี่นะครับ เล่นบนล่างนะครับ ชุดสามตัวก็จะมี นี่นะครับ เป็นแนวทางนะครับผม เป็นแนวทางนะครับสองตัวนี้ เป็นตัวที่ผมชอบนะครับ น่าจะมานะไปตามสูตรเดิมนะครับผม น่าจะมานะ ลองดูนะครับ ลองดูเป็นแค่แนวทางครับหวยมีเข้ามีออกนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับผม ขอบคุณมากครับ